สวัสดียามเย็นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันนี้ นะครับ ดูบรรยากาศยามเย็น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันมาทีเดียวเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้ก็จะมา อยู่ที่สวนนะครับต้มต้วมเตี้ยมเตี้ยมนะครับทั้งวันนะครับ ถึงเวลาอีกแล้วนะครับจะ มาให้อาหารปลามา หาเมนูกับข้าวตอนเย็นนะครับ ก็เก็บนั่นนิดนี้หน่อยนะครับ จะไปทำกับข้าวนะครับ ก็อยู่ที่ ไร่ทรัพย์สมสุข โคกหนองนาโมเดลนะครับ กับพื้นที่ตรงนี้เจ็ดไร่นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับได้มา ให้ชมเช่นเคยนะครับ ให้ อาหารปลาไปด้วยนะครับ กิจกรรมยามเย็นนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับ อืม นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะไป ให้อาหารปลา เรียกปลามาก่อนนะครับ <laughs> ก็สิ่งที่เรียกว่า ธรรมชาตินะครับอยู่กับธรรมชาติ รู้สึกมีความสุขดีนะครับ หลังจาก ที่ อยู่หน้างานขุดโคกหนองนานะครับก็ได้กลับมา บ่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าผม ขุดอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ ไปกลับค่อนข้างจะง่ายนะครับสะดวกไม่ไกลเกินนะครับ ระยะทางก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลนะครับสามารถที่จะไปกลับ เช้าไปเย็นกลับได้นะครับ แต่บางทีก็จะส่วนมากก็จะไปพักอยู่หน้างานนะครับ พอได้มาที่สวนแล้วก็รู้สึก <laughs> ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับไม่ค่อยอยากจะกลับไป แต่ก็ต้อง กลับนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ นะครับทางนี้ก็ ไม่เป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราได้ปลูก เต็มพื้นที่แล้วนะครับเหลือการปรับปรุงนิดๆหน่อยๆยัง มาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ นี่ครับ มาใส่ปุ๋ย นี่นะครับที่ใส่ปุ๋ยแกลบดำนะครับสองข้างนะครับ มาดูกับข้าวนะครับกับข้าว เย็นนี้นะครับนี่ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ที่พิเศษสุดก็นี่เลยนะครับ ได้มาสัก แกงหนึ่งนะครับ เป็นเห็ด เขาเรียกเห็ด เห็ด โคนนะครับ เป็นเห็ดโคนกลางหรือใหญ่นะครับนี่ก็ได้มาสักแกงหนึ่งแล้วก็ หัวปลีนะครับอ้วนมากนะครับ ก็จะเอาไป ทำ ไปแกงนะครับแกงใส่ ไก่นะครับ หรือว่า ไป ทำอาหารได้หลายอย่างนะครับ สำหรับหัวปลีนะครับเป็น ประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์มาก เอาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดิน ไปข้างในดีกว่าเดินชมไปเรื่อยๆเนาะ จะได้ชม วิวไปด้วย นะครับ วันนี้ก็ ทำหลายอย่างแต่ว่า <laughs> ไม่ได้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เป็นปลาทับทิมนะครับ อาหารก็เป็นการให้เสริมนะครับส่วนมากก็จะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ให้เสริมเป็น บางวันนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ให้เยอะนะครับ <laughs> ดูกล้วยนะครับ ตัดใบตัด อันนี้ออกก็ <laughs> เห็นแต่ผลนะครับแต่ว่าเครือเล็กๆนะครับ เครือเล็กๆไม่ค่อยใหญ่ สักเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้ เก็บ ทำอาหาร ตัวเองนะครับ <laughs> หรือว่า ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับในจุดตรงนี้นะครับ ไว้ให้ ถ้ามันเล็กเกินนะครับก็จะ ให้ปลาให้อะไร นะครับไว้ โอ้ ก็ ปลาค่อนข้างจะเหลือเยอะอยู่นะครับ ทางเข้านะครับทางเข้ามาจาก ด้านโน้นนะครับก็จะปลูก มะพร้าวนะครับแต่ แซมด้วยกล้วยนะครับตอนแรกก็จะปลูกกล้วยก่อน แล้วก็มาปลูกมะพร้าวตามหลังนะครับ มะพร้าวโตแล้วเราค่อย ค่อยตัดต้นกล้วยออกนะครับให้เหลือ กอละต้นสองต้นนะครับเพื่อที่จะให้ห่างจาก จากต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ จะ เก็บกล้วยไปก่อน กล้วยที่ปลูกก็ ไว้เป็น พืชพี่เลี้ยงเวลาเราตัด ต้นกล้วยใบกล้วยลงนะครับ ไว้ลงไปที่กอ หรือว่าที่ต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับเพื่อเป็น ให้ คลุมดินอีกทีนะครับคลุมโคนต้นนะครับอีกทีหนึ่ง ก็จะได้ปุ๋ย นั่นเองนะครับ ดูด้านในนะครับช่วงนี้นะครับจะมองไปตรงไหนนะครับ ดำไปหมดเลยนะครับเพราะว่า <laughs> เพิ่งลงแกลบดำนะครับเพิ่งลงแกลบดำนะครับที่ ที่ผมมานะครับก็ มา ให้ น้องเขาเอาแกลบดำมาลงนะครับ มีแต่แกลบดำช่วงนี้เห็นดำไปหมดเลย นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ <laughs> มาที่ นะครับ ก็ บางทีก็จะให้ชมเป็น ความเพลิดเพลินก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแนวทางก็ได้นะครับ เพื่อ ทุกคนนะครับ อยากจะทำบ้างก็ ลอง ติดตามตามชม นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ฝั่งนี้นะครับยังไม่โตนะครับเพิ่ง ลงปลา ได้เดือนหนึ่งนะครับกบก็ ไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับประมาณสองร้อยตัวนะครับ เพื่อไว้ทำกับข้าวเองนะครับ แบ่ง ญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ โอ้นี่วันนี้นะครับ ก็ ซื้อ ต้นมะม่วงมานะครับเป็นมะม่วงเอ่อ ขมิ้นเขาเรียก ขมิ้นขมิ้น นี่ครับขมิ้น เขาเรียกมะม่วงขมิ้นนะครับ เป็นมะม่วงที่ปลูกง่ายนะครับโตไวแล้วก็ให้ ผลเร็วนะครับปลูกแค่ปีเดียวนะครับก็ออกลูกให้ ได้กินแล้วนะครับมะม่วงนี้เป็นมะม่วงเบานะครับก็ อยากจะปลูกไว้ นะครับ แก้วขมิ้นนะครับ <laughs> หาชื่อ นะครับเป็นมะม่วงที่ที่เขาขายที่ส่วนมากนะครับ เอา นำเข้ามาจาก ประเทศเขมรนะครับมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับก็ลองเอามาปลูกดูสักสิบต้นนะครับ ก็เห็นว่า ให้ ออกลูกออกผลดีนะครับก็เอามาปลูกไว้ ด้านข้างนะครับฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะครับว่า จะเป็นยังไงผมจะอัปเดต นะครับบริเวณ สวนนะครับหรือว่าในสวนของเรานะครับไร่ทรัพย์สมสุขให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณสวัสดีครับ